สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ครูจะมานำเสนอในเรื่องของการเต้น ระหว่างการตีกลองสะบัดชัยนะครับ เคยบอกไว้ว่า ให้มโนภาพไว้ในความคิดว่า พื้นที่เรายืนอยู่มันร้อน ในเมื่อพื้นมันร้อน เวลาตีกลอง มันจะยืนตีธรรมดาไม่ได้ เพราะฉะนั้น มันต้องตีไปเต้นไปเอาละครับ เรามาทบทวนกันหน่อยเนาะ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องการบิดบัวบานนะครับ บิดบัวบานนี่คือการบิดบัวบาน เกี้ยวก้าวเกี้ยวก้าวมาที่หัว นะครับบัวบานโลกก็เปิดมือออกไปปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยบัวบานโลกปุ๊บมาเกี้ยวก้าว แล้วก็มา บัวบานธรรมดา โอเค นะ ส่วนการเต้น ก่อนการเต้นตีกลอง นักเรียนต้องท่องคำว่าก๊อกแก๊กตุ้มมงนะครับก๊อกตีขึ้น นะตีขึ้นมือซ้ายนะครับมือก็ค้างไว้อย่างนี้เนาะ ก๊อกแก๊กตีลงมือขวาขอบกลอง ตุ้มตีลงหน้ากลองมง ตีขึ้น โอเคเป็นก๊อกแก๊กตุ้มมงส่วนปิด ห้องก็ตีลงที่หน้ากลอง ตุ้มและตีขึ้นมงประกอบกันเป็นก๊อกแก๊กตุ้มมงตุ้มมงนะโอเคเมื่อเราได้จังหวะไม้ ตีแล้วทีนี้เรามาดูจังหวะขาดูนะครับจังหวะขาการเต้นของขา เห็นทั้งตัวนะครับ ดูนะ ให้นักเรียนเอามือไพล่หลังไว้ก่อน เนาะแยกประสาทระหว่าง มือที่ใช้ตีกลองกับ ขาที่ใช้เต้น นะนักเรียนต้องแยกประสาทให้ได้ก่อนหลังจากที่นักเรียน ตีได้แล้วแล้วก็ หัดเต้นพอเต้นได้แล้วลองเอามาผสมกันระหว่าง มือกับขามันก็จะเป็นท่าทางที่ใช้ในการตีกลองสะบัดชัยนะครับทีนี้นะครับในแบบของครูจอมพล นะครับนักเรียนดูนะ ก๊อกแก๊กตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงตุ้มมงทีนี้เต้นยังไงดูนะครับ ดูนะ ก๊อกแก๊กตุ้มมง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 ตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงแก๊กตุ้มมงตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมงตุ้มมงนักเรียนจะเห็นการสลับขานะครับเอาอีกครั้งหนึ่งช้าๆนะ จังหวะ 1ชุด2ชุด3ชุดชุดแรก3จังหวะชุด2 2จังหวะชุด3 1จังหวะนะครับแต่ละจังหวะให้มีการปิดห้องดูนะ ก๊อกแก๊กตุ้ม1ก๊อกแก๊กตุ้ม2ก๊อกแก๊กตุ้ม3ตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้ม1ก๊อกแก๊กตุ้ม2ตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้ม1ตุ้มมง ตอนปิดห้องเนี่ย เราใช้การ เขย่งดูนะครับ วิธีการเขย่งของขา ตุ้มมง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  นะครับนักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะครับทีนี้ ครูจะลองเอามือ ปัด ลักษณะแบบการตีกลองสมมุติว่า เราเอาต้นไม้นี้นะ เอาต้นนี้เป็นกองดูให้นักเรียนโฟกัสไปที่มือกับขานะครับ ลักษณะการตีขานะครับดู ก๊อกแก๊กตุ้ม1ก๊อกแก๊กตุ้ม2ก๊อกแก๊กตุ้ม3ตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้ม1แก๊กตุ้ม2ตุ้มมงก๊อกตุ้ม1ตุ้มมง เห็นไหมครับตีปิดห้องตุ้มมงขาก็ต้องเขย่ง ตุ้มมงนะครับตอนก๊อกแก๊กสลับก๊อกแก๊กตุ้มมงก๊อกแก๊กตุ้มมง แก๊กตุ้มมงตุ้มมงโอเค เข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้